เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ 100% การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนลีกาเดนมาร์กคว้าว่าที่แข้งทีมชาติไทยร่วมทัพสโมสร OB โอดินเซ่นะครับทีมดังในศึกซูเปอร์ลีกาเดนมาร์กลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิโคลัส มิสเคลสันนะครับแบ็คขวาจอมบุกว่าที่แข้งทีมชาติไทยเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญายาวถึงปี 2025 นิโคลัส มิเคลสันแบ็คขวาจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ในวัย 21 ปี เจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตร ซึ่งสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นกำลังสำคัญให้กับอดีตต้นสังกัดตอมกอสเซตทีมดังในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ เขาถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คขวา ปีกขวารวมทั้งแบ็คซ้ายอีกด้วย นิโคลัสนะครับผ่านการเล่นทีมชาตินอร์เวย์ทุกชุดนะฮะไล่ตั้งแต่ U16 U17 U18 U19 U20 และ U21 สุดท้ายแล้วเขาเปิดใจว่าหลังจากนี้จะขอเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย นิโคลัส มิเคลสันนะครับขอประเดิมเวทีแรกในศึกฟุตบอล U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานเป็นเจ้าภาพ เนื่องจากรอบคัดเลือกไม่สามารถเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันได้ เพราะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ทีนี้นะครับการย้ายทีมสู่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กในครั้งนี้ของนิโคลัส มิเคลสันเขาจะร่วมงานกับโจนาธานเข็มดีเซนเตอร์ฮาล์ฟไทยเดนมาร์กอีกด้วยนะฮะ ลือหนักแข้งสตาร์เมเจอร์ลีกจ่อย้ายสู่ไทยลีกหลังจากที่มาโน่ โพลกิ้งอดีตกุนซือระดับท็อปของไทยลีกได้แยกทางกับโฮจิมินห์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกวีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากนะครับว่าลีเหงียนแข้งซูเปอร์สตาร์แห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ลีกสูงสุดของสหรัฐอเมริกาเตรียมที่จะแยกทางกับต้นสังกัดโฮจิมินห์ซิตี้เช่นเดียวกันหลังจากมีการประกาศตัดจบการแข่งขันวีลีกฤดูกาล 2021 และยังไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้งเมื่อใดพร้อมกับมีรายงานมาว่าลีเหงียนเตรียมที่จะหาความท้าทายครั้งใหม่ด้วยการเล็งย้ายสู่ไทยลีกลีกสูงสุดของไทยในช่วงเลกที่ 2 เดือนมกราคมนี้ ซึ่งทีมที่จะได้ตัวลีเหงียนไปคุมทีมในแดนกลางให้กับทีมจะต้องเป็นทีมระดับหัวแถวของเมืองไทย ส่วนจะเป็นทีมใดต้องติดตามลุ้นกัน เขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนกลางทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกเซนเตอร์มิดฟิลด์รวมถึงยังเล่นปีกซ้ายได้ดีด้วยสำหรับลีเงียนนะครับกองกลางในวัย 34 ปี เป็นลูกครึ่งสหรัฐอเมริกากับเวียดนาม เริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งกับ PSV ไฮเวนทีมดังจากลีกฮอลแลนด์เมื่อปี 2006 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมแรนเดอร์ FC ในลีกเดนมาร์กเมื่อปี 2008 หลังจากนั้นก็ย้ายมาร่วมทีมฮองอัญญาไลและบินเยืองที่เวียดนาม ก่อนจะย้ายไปประสบความสำเร็จในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกากับ New England Revolution Los Angeles FC และล่าสุดเป็นอินเตอร์ไมอามี่อีกทั้งหลีเหงียนนะครับยังมีชื่อติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุด U20 ปี รวมถึงสหรัฐอเมริกาชุดใหญ่อีกด้วยนะฮะ กระหึ่มดิวิชั่น 2 เปิดตัวเปิ้ลปทุมราชลุยฤดูกาล 2021 ทำเอาฮาแฟนบอลไทยลีก 2 กันเลยทีเดียวเมื่อนาคามรกตเกษตรศาสตร์ FC ทีมดังในศึกไทยลีก 2 ประกาศเปิดตัวเปิ้ลปทุมราชนักร้องชื่อดังมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วเปิ้ลปทุมราชนะครับอาทิตย์สมน้อยศิลปินเพลงลูกทุ่งชื่อดังค่ายอาสยามเข้าสู่เส้นทางลูกหนังอาชีพอีกครั้งหลังเคยร่วมฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้ากับทีมได้ในระยะหนึ่งโดยเปิ้ลปทุมราชนะครับนักร้องดังในวัย 25 ปีได้สวมเสื้อหมายเลข 99 ลงสนามลุยไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2021 ท่านี้เปิ้ลปทุมราชนะครับเตรียมผนึกกำลังกับสกุลชัยแสงโทโพแนวรุกความเร็วสูงที่เกษตรศาสตร์ FC เพิ่งจะคว้าตัวมาจากเมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้โดยเปิ้ลปทุมราชจะลงประเดิมสนามเกมแรกที่เกษตรศาสตร์ FC ออกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับ เอลิคาวเหมา2ให้อาอุสในศึกฟุตบอลลีกโคนมเดนมาร์กเอลิคาวนะครับจากการเหมาคนเดียว2ประตูกับอาอุสในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอกับโอเดนเซ่ 2-2 ในศึกฟุตบอลเดนิสซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กนัดที่ 7 ของฤดูกาลอาอุสเปิดเซเรสปาร์คนะครับพบกับโอเดนเซ่โดยในนัดนี้เอลิคาววิงแบ็กลูกครึ่งไทยสวีเดนลงสนามกับเจ้าบ้านต่อเนื่องส่วนทีมเยือนยังไม่มีชื่อของโจนาธานเข็มดีอีกหนึ่งลูกครึ่งไทยเดนมาร์กในทีมชุดนี้นะครับเริ่มเกมนาทีเดียวกลายเป็นทีมเยือนขึ้นนำเร็วจากลูกโหม่งของอเล็กซานเดอร์จูเอลส์แอนเดอร์สันถัดมาไม่ถึง 2 นาทีเอลิคาวส์เติมมาซัดมุมแคบนะครับด้วยเท้าซ้ายตีเสมอกับอาอุสเป็นผลสำเร็จแล้วก็เป็นประตูแรกของแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้กับต้นสกัดใหม่อีกด้วยจากนั้นนาทีที่ 16 อาริคาวเติมมาแปรด้วยเท้าขวาในกรอบเขตโทษกับอาอุสพลิกขึ้นนำ 2-1 อย่างไรก็ตามครึ่งหลังโอเดเซ่มาได้ประตูในนาทีที่ 90 นะครับจากโมเสสออปอนโดทำให้จบเกมอาอุสเสมอกับโอเดเซ่ไป 2-2 ทำให้อาอุสยังไร้ชัยชนะฤดูกาลนี้โดยมี 3 แต้มจาก 7 นัดรั้งรองบ๊วยของตารางคะแนนส่วนโอเดเซ่มี 7 คะแนนนะครับอยู่อันดับที่ 8 คนบ้านเดียวกันยโสธรใส่ชื่อไผ่พงศธรช่วยบ้านเกิดต่ออีกปีบั้งไฟพิฆาตยังคงใส่ชื่อของศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับช่วยทีมบ้านเกิดเพื่อลุยศึกมังกรฟ้าลีกต่อไปเป็นฤดูกาลที่ 3 ยโสธร FC นะครับทีมในศึกมังกรฟ้าลีกหรือไทยลีก 3นะครับโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงใส่ชื่อของไผ่พงศธรหรือพงศธรศรีจันทร์นะครับศิลปินลูกหนังชื่อดังชาวจังหวัดยโสธรนะครับลงแข่งขันในฤดูกาลใหม่ 2021 ถึง 2022 ต่อไปด้วยการใส่เสื้อเบอร์เดิมก็คือหมายเลข 27 นะครับโดยกองกลางในวัย 39 ปีอยู่กับทีมมาตั้งแต่ฤดูกาล 2019 และมีโอกาสลงสนามช่วยทีมไปแล้วหลายนัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลก่อนนะครับที่รับหน้าที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับทีมยโสธรที่เวลาได้ลงสนามนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ประเดิมยิงประตูแรกในการลงเล่นฟุตบอลอาชีพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ในเกมที่ยโสธรนะครับเปิดบ้านเอาชนะสุรินทร์โขงซีมูล 3-0 เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนในปี 2563 นะครับ แอสซิสต์อีกแล้วแนวรุกไทยของจริงช่วยทีมถล่มเอาชนะทีมลีกสเปน 5-0 ชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับแนวรุกชาวไทยยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าหนึ่งชานรงค์แอสซิสต์อีกแล้วช่วยต้นสกัดอูนิโอนอาดาเบทีมในไลกาสเปน 4 อุ่นเครื่องเอาชนะทีมซีดีมาชามาโรไปถึง5-0 ซึ่งเกมนี้นะครับชานรงค์พรหมศรีแก้วถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังก่อนที่จะจัดแอสซิสต์สวยๆไปอีก1แอสซิสต์โดยเกมเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่กี่นาทีชานรงค์ก็ลงมาจ่ายบอลทะลุช่องให้กับเพื่อนร่วมทีมหลุดเข้าไปยิงเป็นประตูที่ขึ้นนำ 3-0 จบเกมอูนิโอนอาดาเบเอาชนะซีดีมาชามาโรไป5-0นะครับสำหรับชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับจารึกชื่อเป็นนักเตะคนไทยรายที่ 2 ที่ได้รับสัญญาอาชีพเป็นนักฟุตบอลอาชีพในลีกของสเปนต่อจากเทเลซีเนงดาที่เล่นให้กับอัลเมเรียนะครับสุดติ่งกระดิ่งแมว ด้วยคือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ
1, 2, 3, 4.